พี่แก้วอายุ 35 ลาออกจากงานบัญชี เงินเดือน 35,000 เพื่อมาเป็นผู้นำทีมเพชร ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โพสต์รูปถือเงินสด ขับรถใหม่ ประกาศว่ามีรายได้ 6 หลัก แต่วันที่ตำรวจมาที่บ้าน คุณถูกฟ้องฉ้อโกง 12 ราย ที่ช็อกคือ คนฟ้องคือลูกทีมที่ไว้ใจพี่แก้วที่สุด
ย้อนไป 8 เดือนก่อน พี่แก้วเบื่องานออฟฟิศ เงินเดือนไม่ขึ้น 5 ปี ผ่อนบ้านผ่อนรถ เหลือใช้แค่ 5,000 วันหนึ่ง เพื่อนสมัยเรียนชวนไปงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ แก้วมาทำธุรกิจกับเรา รายได้แสนต่อเดือนไม่ยาก บนเวที ผู้นำระดับสูงโชว์สลิปโอน 280,000 กุญแจรถหรู พาเที่ยวมาลดีฟส์ เมื่อก่อนฉันเป็นแค่แม่บ้าน วันนี้มีรายได้ 400,000 ต่อเดือน พี่แก้วตาลุกวาว สมัครแพ็กเกจเพชร 150,000 ได้สินค้าเต็มมูลค่าบวกสิทธิ์หาลูกทีม พี่แก้วกู้สหกรณ์บวกยืมแม่รวม 150,000 ซื้อแพ็กเกจ ได้ของมากล่องใหญ่ 20 กล่อง แต่พอคิดต้นทุนขวดละแค่ 50 บาท พี่แก้วถาม upline ของถูกขนาดนี้ขายยังไง ไม่ได้ขายของ ขายความฝัน หาคนมาสมัครใต้เธอ คนละ 150,000 เธอได้ 30%พี่แก้วเริ่มรู้ นี่มันไม่ใช่ขายตรง แต่ลงทุนไปแล้วต้องทำต่อ พี่แก้วเริ่มสร้างภาพ เช่ารถหรูถ่ายรูป 3,000 ต่อวัน ยืมเงินเพื่อนถ่ายรูป100,000เช่าห้องโรงแรม 5 ดาวถ่ายรูป โพสต์ลงโซเชียลทุกวัน เดือนแรก 80,000 แล้วจ้า หลอกได้คนแรกน้าสาวอายุ 45 ขายส้มตำน้าอยากรวยบ้าง ขายส้มตำเหนื่อยน้าขายที่ดิน 2 ไร่ได้ 150,000 มาสมัคร พี่แก้วได้คอมมิชชั่น 45,000 แต่ใจคิดน้าขายที่ดินเลยหรอ 3 เดือนผ่าน พี่แก้วหาลูกทีมได้ 12 คน แม่ค้าตลาดกู้เงิน พนักงานโรงงานใช้เงินเก็บทั้งหมด ครูเกษียณเอาเงินบำนาญมาลงทุน แต่ไม่มีใครขายของได้เลย ทุกคนรอหาลูกทีมใหม่ พี่แก้วเริ่มรู้ชัด นี่มันแชร์ ลูกทีมเริ่มทวงถาม พี่แก้วทำไมขายไม่ได้ ขาดทุนหมดแล้วจะเอายังไง พี่แก้วมีสองทาง สารภาพเท่ากับเสียหน้าและโดนฟ้อง หลอกต่อเท่ากับบาป แต่รอดตัว พี่แก้วเลือกหลอกต่อ รอหน่อยเดี๋ยวบริษัทจะออกแพ็กเกจใหม่ แต่แล้วน้าสาวที่ขายที่ดินไปแจ้งความพร้อมเอกสารโอนเงิน ลูกทีมอีก 11 คนตามไปแจ้งความ โดนหลอก 12 ราย รวม 1.8 ล้าน ตำรวจจับพี่แก้วบวก upline ทั้งหมด ข่าวดังออกทีวีทุกช่อง แก๊งแชร์ หลอกเหยื่อ 200 ราย พี่แก้วถูกจำคุก 3 ปี ยึดทรัพย์สินทั้งหมด ผัวขอหย่า ลูกอาย แม่ป่วยช็อกเข้าโรงพยาบาลน้าสาวไม่มีที่ดิน ไม่มีที่อยู่ ครูเกษียณบำนาญหมด ต้องกลับมาสอนพิเศษ แม่ค้าตลาดหนี้ท่วม ร้านเจ๊ง 12 ครอบครัวพัง เพราะความโลภ ในคุก พี่แก้วมีเวลาคิด ทำไมเราถึงทำแบบนี้ จากคนที่มีงานมั่นคง เงินเดือน 35,000 กลายเป็นนักโทษคดีฉ้อโกง ความอยากรวยเร็วทำให้ตาบอด เสียงพี่แก้วพูดผ่านกรง ขอเตือนทุกคนไม่มีรวยลัด ไม่มีรวยง่าย ธุรกิจที่ต้องหาคนมาเป็นขา เท่ากับแชร์ สิ่งที่หายไปไม่ใช่แค่เงิน แต่คือความเชื่อถือ ศักดิ์ศรี ครอบครัว จำไว้นะ งานสุจริตเงิน 15,000 ดีกว่าหลอกคนได้ล้านแต่ติดคุก อย่าให้ความโลภทำลายชีวิต